สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้นะ บิ๊กบอสนะครับผมพร้อมทีมงานองค์กรภาคอีสานทุกคนนะมาอยู่ที่ โรงแรมที่หัวหินนะครับผมตอนนี้นะสมาชิกทุกท่านพร้อมกับ ซี อี โอ ประธานบริษัทกำลังนะครับผมมีกิจกรรมร่วมกันเลยนะฮะผมนี่เดี๋ยวจะไปให้ชมกันเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ครับผมผู้นำระดับ แอล ซี Leader Club นะครับทั่วประเทศและก็ต่างประเทศคือสปป.ลาวนะฮะวันนี้ก็ได้มานะครับผม เข้าร่วมกิจกรรมกันที่หัวหินนะครับผมเป็นงาน แอล ซี เอส นะครับผมครั้งที่สอง ครับผมก็ manager เนาะผู้นำระดับ manager ก็จะมานั่งนะครับผมให้กำลังใจด้านข้างๆหรือเป็น staff นะครับผมเพื่อดำเนินกิจกรรมนะครับผม สนุกสนานมากเลยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้นะจะมีกิจกรรม ตรีม มหาสมุทร สุดผ่านมหาสมุทรสุดจินตนาการนะฮะผมเราจะไปพบกันว่า ทีมภาคอีสานของเรานะฮะจะมีกิจกรรมอะไรหรือการแต่งกายอะไรที่เป็น Top Secret มากที่สุดนะฮะผมที่จะสร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานและความบันเทิงนะฮะให้กับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศที่รับชมกันนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันนะครับผมบาย